สวัสดีครับผมอยู่กับผม Lukus Matin นะครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Super Golf Drive นะครับผมของค่าย PG นะอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ไปทุบไอ้น้องหมูมานะซื้อให้เพื่อนๆดูนะแล้วมันแตกมานะผมขออนุญาตทำต่อเลยละกันคอนเทนต์นี้อ่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะครับมีลักษณะประมาณนี้ อ่ะ สี scatter เข้าหมุนฟรีนะผมซื้อได้นะ มาวันนี้เราจะซื้อหนักๆให้เหมือนกันนะผม อันดับแรกผมขออนุญาตล้างหน้าไปก่อนนะ ล้างหน้าไปก่อนนะ เอ้า ทำถึงเวลาอันควรแล้วครับผม หมายแรกลุย เรียนเลยนะผม10หมุนนะครับสำหรับ4 scatter นะ10หมุน โหเต็มแถบแบบนี้ ให้ตัวแพงๆผมเลยนะ ผมขอตัวแพงๆโอ้โหเต็มแถบ ยังได้ต่อนะเพื่อนนะ คูณ12นะผมอยู่ตอนนี้ รางวัลก้อนแรกมาแล้วอยู่ที่ 1,395 นะผม ไปกันต่ออีก7หมุน ตอนนี้เราอยู่คูณ12นะครับเกมนี้ตัวคูณนะ จะคูณไว้นะเก็บตัวคูณนะผมประมาณนั้น ถุงมือมาแพงๆ เอาจะเป็นตัวไหนได้ โอ้โหตัว J แถวแรกไม่มี J นะครับ ก้อนที่2มาแล้วนะครับ 1,560 นะ ไปกันต่อ อีก4หมุนเพื่อนตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะ ที่เหลือกำไรของเรานะคะ โอ้เทบัก โอ้โหสวยเลยเงี้ย เกมนี้นะผม ไอตัวที่มันมีขอบนะคะผมมันจะเปลี่ยนนะ มันจะเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงนะแล้วมันก็จะเปลี่ยนตัวของเราให้เหมือนกันนะผม สำหรับไม้แรกเราได้กำไรมาอยู่ที่ 4,000 นะผมเงินรางวัลทั้งหมด 7,155 นะครับผม ขออีกสักนิดแล้วนะผมจะถึงแสนแล้วนะ ผมขออีกสักนิดแล้วกันนะอีกสักไม้ให้เพื่อนๆดู ดีไหม แต่เมื่อกี้ไม้แรกมันให้กำไรเราอะผมไม่อยากเสี่ยงไม้สองเลย ไม่เป็นไรลองดูเพื่อนๆนั่นไง ขอล้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวมันรู้ว่าผมจะมาซื้ออย่างเดียวนะมันจะไม่ให้ผมนะ โอเคไม้สองครับผม 1 2 3 4 5 5 5ตัวนะ12หมุนไป ไม้สุดท้ายของเรานะสำหรับเป็ด50นะ ไฟติ้ง ว่าแล้วนะมันเปลี่ยน ไม่มีช่อง3แล้วผมว่าแล้ว อย่าเพิ่งเงียบน้อง เห็นว่าเพื่อนๆผมบอกละ ไม้ เขาเรียกว่าอะไรไม้สามไม้สองก็เป็นไงถ้าไม้แรกมันให้นะ อีก7หมุนนะยังมีโอกาสอยู่นะ ยังมีโอกาสอยู่นะตัวเคได้ไหม โอ้โหเป็น10ซะงั้นแต่10ช่อง3ไม่มี10นะ ไม้นี้น่าจะเจ็บนะ นี่ผมบอกนะไม้แรกให้มาแล้วไม้สองจะแตกนะ ตามที่ผมพูดจริงๆตามที่ผมคาดคะเนไว้เลยนะผม ไม่เป็นไรแดกไม่เยอะสำหรับก็ได้กำไรใหม่จากไม้แรกอยู่นะครับประมาณนี้เลยละกันนะสำหรับไอ้ซูเปอร์กอล์ฟนะคะอยากมาลองเล่นตามกันได้นะครับผมแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ